วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ชาวเกษตรทุกคนนะคะมื้อนี้แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์ก็มา พบปะกับพี่กับน้องทุก ทุกคน คือเก่าเวลา เวลานี่แหละค่ะเวลาเดิมนี่แหละ ยามมื้อแลงเนาะค่ะคุยกันไปถอนผักไปนะคะแม่เพ็ญก็จะมาถอนผักบุ้ง ผักบุ้งอินทรีย์นะคะ อันนี้ก็ถอนเป็นมือที่สองแล้วเนาะค่ะ เป็นมือที่สองแล้วในแปลงนี้นะคะ ก็น่าจะได้ถอนแค่มือนี้มือมืออื่นน่าจะ บ่ยาวเนาะค่ะผักบ่ยาว อากาศหนาวส่งผลให้ผักใหญ่ซ่าเด้อค่ะผักบุ้งถ้าได้อากาศหนาวนี่ก็ จะบ่ใหญ่นะคะใหญ่ซ่ามากเลยเนาะค่ะ พูดคุยทักทายกันนะคะเพื่อนใดเขามาเห็นก็ เขามาพูดคุยได้นะคะ มาให้กำลังใจ กันเนาะค่ะทักทายแล้วก็ ไป บ้านใหม่นะคะ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานหลายคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้กิจกรรมใหม่คือไปปลูกมัน ปลูกมันสวัสดีค่ะ โอ้ยไผเนาะเบิ่งเด้อแม่เพ็ญบ่ได้เอาแว่นมานำ โอ้ยเตือนใจสวัสดีค่ะคุณเตือนใจ สวัสดีค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ แม่เพ็ญก็ยากหลาย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นคลิปคุณเตือนใจเลยเมื่อก่อนเห็นดีดีแม่ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นเลยดิ ผ่านไปเนาะค่ะคุณเตือนใจผ่านไป ส่งกำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ แม่เพ็ญบ่ผ่านง่ายดอกเด้อคุณเตือนใจเอ้ยกำลังได้เครื่องทาง จ้ากำลังได้เครื่องทาง เฮากับบ่ปังนำ <laughs> ที่เฮากับบ่ปังนำเนาะ บ่มีอันนี่ปานใดค่อยๆเป็นค่อยไปเอาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาทักทาย น้องแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์เนาะจ้า ถอนผักบุ้งงามงามจ้าผักบุ้งไร้สารเคมี มื้อนี้มื้อนี้บ่ทันได้ไล่จักเที่ยเลยนี่กำลังขึ้นไล่นี่ยากหลาย ยากเติบอยู่ดอกงานมันหลายมันมีแค่สองคนกับคุณพ่อเนาะ ช่วงเช้าสวยๆกะ เอาหุ่นหญ้า เอาหุ่นหญ้าให้แปลงผัก ช่วงบ่ายก็ไปเข้าสวนหักพื้นหักไม้ ปลูกมันจั่นแหล้วไปชมหัวมันไปเฮ็ดคลิปแหน่ ไปเฮ็ดคลิปไปพ้อหัวมันใหญ่อยู่ในสวนเนาะ ไปปลูกใส่ต้นไม้ไว้แล้วว่าใหญ่ใหญ่เดะต้นมันก็ได้ ไอ้หัวมันหัวมัน ปลูกต้นไม้ปลูกป่าบัดนี้เราก็เอามันไปแซมไว้เนาะ เอามันไปแซมไว้กะ รู้สึกว่าน้องเขาก็อยากงามคือกัน หัวใหญ่ดีนะคะ โอ้ยแสงแหม เห็นแม่เพ็ญชัดบ่น้อเนาะ แม่เพ็ญแนมบ่เห็นหยังเลยนี่ มัวไปหมดเลยนี่ ผักงามงามจ้ะ งามหลาย เป็นผักอินทรีย์ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ แล้วเบิ่งหากเขาเด้อ พู้น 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 หากใหญ่หากยาว ขอบคุณแรงใจนะคะ โอ้โห นวิยาบอกคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เขามา ในห้องของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ก็อาจจะบ่บ่เห็นคอมเมนต์เท่าใดดอกเด้อค่ะเด้อ ทักทายกันเอาเด้อ ทักทายจับไม้จับมือกันเอา ช่องเกษตรแม่เพ็ญกะ อยู่แต่นำการทำเกษตรนี่ล่ะจ้า ได้ไล่ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็บ่สะดวกยามมื้อเว็นก็บ่สะดวก งานหลาย ขอบคุณมากมายนะคะ ผักกะงามกระดอดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าใหญ่สาเด้อ ช่วงนี้มันเป็นช่วงยามหนาวเนาะมันหนาว แต่ว่ามื้อนี้ก็แดดร้อนเบิดมื้อนั่นล่ะยามคืนมันหนาว คันคันหนาวนี่ผักบุ้งจะใหญ่สาเด้อค่ะเพื่อนค่ะ ผักบุ้งจะใหญ่สาแต่ผักอย่างอื่นนั่นขึ้นฉ่ายบ่เป็นหยัง ผักบุ้งบ่มักหนาวคันหนาวนี่อยู่กับหมองเลยล่ะบ่ใหญ่ใหญ่ช้ามาก คุณพ่อหว่านไปหันจักสิทันถอนปีใหม่นำเพิ่นบ่ อืมตัวหนึ่งก็หว่านมื้อก่อนตัวหนึ่งก็หว่านมื้อวานมื้อวานหว่านได้ แปลงหนึ่งมื้อก่อนนั่นได้สองแปลง คันแดดร้อนๆนั่นใหญ่ไว ถือคิงผักบุ้งละคันแดดร้อนๆนั่น ถอนผักบุ้งออกนี่จะเอาหยังมาปลูกใส่น้อนี่เนาะ เอาหอมแดงบ่ ปลูกหอมแดงใส่บ่ คุณเด้อค่ะผักบุ้งงามแห้งแห้ง แม่เพ็ญก็ยังสะอ่อนเขาเด้ว่าจั่งใดเขามางามเอาแท้ เป็นผักปลอดสารเด้อค่ะผักไร้สารเคมี ยับมานำเรื่อยๆ จั่งซี้คือบ่ ไปชมสวนกับมวนดีเด้อค่ะ สวนป่าค่ะอยู่น้ำแปลงผักเฮานี่แหละแม่เพ็ญปลูกป่าใหม่ไว้เนาะค่ะ ปลูกมาหลายปีแล้ว เจ็ดปีนี้แหละนะคะ ปีที่เจ็ดแล้ว หกเจ็ด แมนปีที่เจ็ดแล้ว เขาปีที่เจ็ดเฮาปลูกพศหกศูนย์ สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่สิบพฤษภา ปีที่เจ็ดแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ โอ้ยไปหาเวนใส่นอบานนี้เนาะ คุณพ่อไปทางไหนเนาะ ได้เวนมานำอยู่น้ำกระเป๋าคุณเนาะคือ ในตาคือสิบ่ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ ผักสวยๆค่ะ ใส่ลังไว้ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะผู้ใดเนาะนั่นเนาะ แม่เพ็ญลืมแว่นถึงดิ จะได้ไปนำหาแว่นซะละวัน <laughs> เตือนใจจ้า จอดฟังอยู่นะคะ โอ้ขอบคุณค่ะน้องเตือนใจ ขอบคุณนะคะ แม่เพ็ญก็อยู่จังสี่ละจ้าอยู่ผู้เดียว ขอบคุณมากมายเด้อจ้า ยามมื้อแลงมันก็อากาศเย็นเย็นแหน่เนาะ เฮาไลฟ์มันก็บ่ร้อนโทรศัพท์ปานใด คันยามมื้อเช้ายามมื้อยามมื้อวัน ร้อนแรงเป็นตาไลฟ์เลย คันยามมื้อเช้านั้นได้ไคแหน่อยู่ ยามมื้อเช้าได้ไลฟ์ยามมื้อเช้าดีเดะ อากาศบ่บ่ร้อน อากาศเย็นโทรศัพท์ก็บ่ร้อนปานใด เดี๋ยวตนโทรศัพท์ เครื่องมันร้อน กำละสิบบาท สวยๆยั่วๆเลยค่ะ เต็มลังแล้ว คุณพ่อไปทางไหนน้อ ไปปอกหอมบ่คุณพ่อ แกะหอมบ่ เราปลูกแล้วแล้วนานหนึ่ง อยู่นำกันสองคนกับคุณพ่อง้อมแง้มง้อมแง้มอยู่ในสวนนี่ล่ะจ้า ผู้หนึ่งไปทางหนึ่งผู้หนึ่งไปทางหนึ่งเฮ็ดงานไปคนละแนวไป มื้อเช้าเพิ่นก็ปลูก ปลูกหอมแบ่งหนานหนึ่ง แล้วก็ เอ๊ะเพิ่นปลูกว่างหันเพิ่นปลูกผักหอมหยังเนาะ หอมแบ่งบ่เออหอมแบ่งหอมแบ่ง ปลูกหอมแบ่งได้สองหนานจ้ามื้อนี้ เราเตรียมแปลงไว้แต่มื้อวานนำ อันนี้เหลืออีกสองหนานคือสิเป็นอื่น มื้ออื่นเช้ามาแม่เพ็ญก็สิมาปอกหอมให้คุณพ่อปลูก เพิ่นก็ สิเตรียมแปลงปลูกของเพิ่น แปลงเฮ็ดไว้แล้วก็สิเอาปุ๋ยมาใส่นั่นล่ะจ้ะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็สิโยง ตามธรรมดาของเรานั่นล่ะ แม่เพ็ญไปนั่งปลูกบ่ค่อยได้ หัวเข่าเจ็บแหมคุณเตือนใจ หัวเข่าบ่ค่อยแข็งแรง เจ็บหัวเข่า หัวขา <laughs> อายุหลายแล้วก็ มีแต่บ่อนเจ็บ อันได้ลกซุมื้อมีรายได้ซุมื้อเด้ผักบุ้งนี่แต่ว่ามันปลูกบ่ทัน ว่างหันก็มาพักแปลงบ่ได้ปลูกผักบุ้ง มาตั้งเป็นดุน นี่ถอนอีกนานนี่แล้วก็อีกนานหนึ่งก็เบิด กว่าจะได้ถอนอีกโอ้นะยาวไกลเลยละบาดนี้ โดนเลย พอพักแปลง พักเอาอย่างอื่นมาลงใส่น้ำเปลี่ยนดินนะคะคือไปปลูกซ้ำซากหลายมันก็มีอาการ ผักบุ้งมีอาการเพราะว่า อาหาร ดินดินซ้ำซาก ดินบ่ได้เปลี่ยนอย่างอื่นปลูก ก็ต้องพัก บ่พักบ่ได้เลย ผักบุ้งบ่ออกมาบ่ดีปานใด บ่เสถียร ที่ปลูกออกไปข้างนอกสามนานนั่นคือไปปลูกตรงอื่นเนี่ยนั่นปลูกปลูกแปลงที่ว่า นอกฟาร์มเนาะ ปลูกนอกฟาร์ม ปลูกหม้องเก่าๆซ้ำซากหลายพอกะ อาการบ่ดี งามคักงามแหน่ดิ ขอบคุณมากมายเด้อจ้าคุณเตือนใจจ้า โอ้เต็มลังแล้ว อีกหน่อยนึง พรุ่งนี้แม่เพ็ญ ใส่แว่นมาด้วย <laughs> จังหวะไปหาแว่นก่อนคุณเตือนใจ ว่ามันเอาแว่นมาอยู่นะจักว่าจะอยู่ในอัน จักว่าจะอยู่ในกระเป๋าหรืออยู่ในกระตาไปหาน้ำเบิกก่อน <laughs> เอ้ยมันเฒ่าแล้วเนาะมันกระตาบ่ดีเนาะ หกสิบละหกสิบปลายแล้ว <laughs> สงสัยอยู่ในกระเป๋าล่ะในตาบ่มี โอ้หนักรองเท้า ขี้ดินมันเข้าไปส้น ถอดรองเท้ายางก่อนบัดนี้ <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะสามล้านดวงตา โอ้ย ไปยางส้มสวนป่า ก็ไปเห็นหัวมันก็ดีใจเนาะอยากเฮ็ดของหวานสิไปให้คุณพ่อ ไปหาบักพร้าวมาเฮ็ดของหวานก่อน คุณพ่อไปไหนเนาะ สบายบ่ โอ้ย คิดว่า เนี่ยอยู่นี่ เออ โอ้ย ย้าน ย้านโทรศัพท์เปิดไฟเดะ จิราวัฒน์ ด้วยนะคะ อ๋อเหรอคะ จิราวัฒน์ หมวกแม่เพ็ญหล่น เอาออกจากหัว <laughs> แม่นบ่ค่ะ จิราวัฒน์ นะครับ เขาป่วนว่าซั่นว่า อืม ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ บ่รู้ว่า ขอบคุณห้าล้านดวงตา โอ้ย ย้านโทรศัพท์เบิดไฟเดะ เพราะว่ามันอันนั้นแล้วแหม ตั้งแต่เช้ามานี่บ่ทันได้ชาร์จโทรศัพท์จักเที่ย โอ้ย สมาเสียบอันนี้ยากแท้นี่ อึ เช็กเบิ่งไฟก่อนไปต่อได้บ่ โอ้ย เหลือสิบแปดขีด เหลือสิบแปด ขอบคุณมากมากนะคะ มาฮอดกระท่อมแล้วก็หาแนวกินตั่ว กินกล้วย <laughs> กินกล้วย สิได้ อั่น บ่ได้ไลฟ์โดนดอก เพราะว่าโทรศัพท์เบิดไฟสิได้ชาร์จไว้ก่อน แม่เพ็ญก็สิไปถอนผักคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> กำลังไลฟ์ได้ยี่สิบนาที อืม ตกผักได้ลังหนึ่ง กล้วยมันหลาย กล้วยอยู่สวนหลาย เคียหนึ่งสุกอยู่บ้านนั่น กล้วย กล้วยเขียว อันนี้เป็นกล้วยหักมุก เป็นกล้วยที่ ที่ว่า บ่หวานจัดนะคะ เป็นกล้วยที่แซ่บเลยล่ะ อันนี้สุก สุกแห้งแล้ว แต่ว่าบ่หวานจัด สิหวานครึ่งหนึ่งกับกล้วยทั่วไป สิหวานครึ่งหนึ่ง ถ้าห่ามๆนี่ จะออก ออกส้มออกหวานนิดหน่อย อันนี้สุกจัด เอาน้ำสมุนไพรมากินก่อน เดี๋ยวไปหยิบน้ำสมุนไพรมาให้เบิ่ง ต้มยา โอ้ยยังอ่อนอยู่ ต้มหากใหม่ หากใหม่ซื้อมาห่อละห้าสิบบาทดีดี กินแล้วรู้สึกว่าอ่อนคิงแหม บ่เจ็บกระดูกกระเดี่ยวปานใด ยังร้อนอยู่ ต้มใส่เตาไฟไว้ วางใส่คิงไฟไว้ กินเบิดหลายจานแล้วมื้อนี้ ตั้งแต่มาฮอดแต่เช้ามาก็มาดังไฟต้มเลย ขอบคุณนะคะ อืม สิออกขมหน่อยหนึ่ง เฟื่อนๆจักหน่อย แต่ก็สู้กินเอาเนาะ เป็นของดีก็กินไป สมุนไพร แม่เพ็ญก็สิขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน เพราะว่าคุณพ่อก็บ่อยู่ บ่มีคนถอนผักซอย โอ้ย คุณมาแล้ว คุณพ่อไปไสมา ฮะพ่อ น่ะ ปะโธ่ คือเจ๋งแท้ ไปปลูกบักอึพะนะ เออ มันสิแก่แล้วบักอึน่ะ เบี้ยมันแก่แล้วมันปลูกขึ้นยาก ขึ้นได้ก็บ่ชัดบ่งามตั่ว ได้ฟืนมาพร้อม คุณพ่อได้ฟืนมาพร้อม พู้นมาไว้ถ้าดังไฟ เทออกโลด เอาคุไปใส่อื่นแนวอื่น เออ นั่นละ บัดเวลาไปพุ่นก็เอามานำแหน่เด้อเสี้ยน อันไม้น้อยหักไว้หั้นอยู่นำฮ่มนั่นล่ะ บ่ โทรศัพท์เบิดไฟย่างมาหาแว่นพร้อมมาเบิ่ง อั่น โทรศัพท์เบิดไฟก็เลยสิขออนุญาตพี่อนุญาตน้องลงไลฟ์แล้วล่ะสิไปถอนผักต่อเลยสิบ่ได้ผักมันค่ำ <laughs> โทรศัพท์เบิดแบตแล้วนะคะ อั่น เก็บผักบุ้งแล้วก็สิไปตัดผักกะแยง ค่ะ ตัดผักกะแยง ฮะ นี่ อ๋อ เออ ก็สิรกแต่แพะ เพียงมันยาวนั่นล่ะ หมู่มันสั้นบ่ได้รกดอก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ช่องของแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์เนาะค่ะ แม่เพ็ญก็จะไปถอนผักบุ้งคือเก่า ไปถอนผักบุ้งก่อน มื้อนี้ก็ได้ ได้ยี่สิบห้านาทีหนึ่งเด้อค่ะ บ่ทันได้หลายดอก แต่ว่าหั้นสิลงก่อน ย้านบ่ได้ผักมันสิค่ำ ขอบคุณมากมาย จั่งค่อยพ้อกันใหม่กับแม่เพ็ญในไลฟ์หน้านะคะ อั่นชาร์จโทรศัพท์ไว้จักคราวก่อน คันบ่มืดบ่ค่ำก็สิมาเอาไปไลฟ์ใหม่ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ขอบคุณคุณเตือนใจนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ มื้อนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ